สวัสดีครับ ร้านพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้รีวิว 34 แรงครับผม 34 แรง อันนี้ไม่ได้แจ้งจดทะเบียนครับ รถไม่มีเล่มนะครับผม สีสันเดิมๆรถเครื่องเกียร์ดีครับผม ยางดีสี่เส้น ยางสวยๆเลย ยางหลังสวยครับผม สภาพพร้อมใช้หลังคาเปลี่ยนให้ใหม่ครับ เครื่องดีครับผม ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับผม ด้านหน้าขึ้นเร็วลงเร็วครับ แจ๋วๆเลยครับผม สภาพพร้อมใช้ ท่านใดหาอยู่ก็แวะมาชมได้ครับอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเบอร์โทร 0816004753 0984422502 ครับผม